วันนี้นับตั้งแต่ช่วงเช้าของบ้านเราที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีความตึงเครียดเกิดขึ้นครับในตะวันออกกลางเพราะว่าอิหร่านได้มีการยิงจรวดนะครับเข้าสู่ฐานทัพของสหรัฐก็กลายเป็นความวุ่นวายครับตอนนี้นักวิเคราะห์ก็ต้องบอกว่าเกรงกันเต็มที่เลยครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเพราะว่า ตอนแรกคาดการณ์ว่าหลังจากที่มีการสังหารนายพลของทางอิหร่านเนี่ยอาจจะมีการตอบโต้แต่ก็มองกันว่าการตอบโต้อาจจะเป็นการกระทำนะฮะในพื้นที่อื่นๆหรือว่าเป็นผลประโยชน์ของสหรัฐแต่การยิงจรวดเข้าไปแบบนี้ไม่มีใครคาดคิดครับเพราะฉะนั้นถ้าอิหร่านทำแบบนี้แล้วเหตุการณ์ตามมาอะไรจะเกิดขึ้นสหรัฐจะมีการตอบโต้แบบไหนกลายเป็นความกังวลครับและแน่นอนว่าพอมีความกังวลเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางราคาน้ำมันในตลาดโลกรวมไปถึงราคาทองคำก็พุ่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับถึงแม้ว่าในช่วงสายๆราคาจะย่อลงแต่ว่าทั้งน้ำมันกับทองคำเองช่วงเช้าพุ่งขึ้นไปแรงมากทีเดียวครับ ก็เรียกว่า เป็นสินทรัพย์ <coughs> ที่เพิ่มขึ้นไปครับตามความตึงเครียดนะครับของเหตุการณ์ในตลาดโลก <coughs> ราคาน้ำมันดิบครับก็เพิ่งจะปิดตลาดเป็นแดนในแดนลบเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบสามวันเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าพอเกิดเหตุโจมตีเมื่อช่วงเช้าครับราคาน้ำมันดิบก็ดีดกลับขึ้นมาแรงเหมือนกันครับในกระดานอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างน้ำมันดิบเบรนท์ฮะปรับขึ้นไปมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ไปทำจุดสูงสุดที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลระหว่างช่วงการซื้อขายนะครับ <coughs> ซึ่งนี่เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาตอนหลังก็ราคาค่อยๆปรับตัวลดลงครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าจุดแปดหก ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วนสัญญาล่วงหน้าครับน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขึ้นไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <coughs> บวกไปอยู่ที่ หกสิบห้าจุดหกห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเป็นระดับที่สูงสุดในรอบเกือบปีหรือว่าตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วก่อนที่เหมือนกันฮะราคาก็จะเริ่มปรับลดลงตอนหลังฮะมาอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ตรงนี้เองก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะนักวิเคราะห์บอกว่าถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อบานปลายออกไปครับอาจจะได้เห็นระดับน้ำมันเนี่ยไปอยู่ที่ แปดสิบ หรือบางรายอาจจะคาดการไปเป็นร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเลยด้วยซ้ำไปแต่ว่าพอมีการโจมตีกลับแบบนี้เนี่ยราคาก็ยังไม่สามารถยืนเหนือ เจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้ก็ต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกทำไมถึงคลายกังวลเร็วจังหรือว่าจะยังกังวลกันเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีราคาน้ำมันเลยไม่ไปไหนนะครับ ไมเคิล บรัดลีย์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Tudor Pickering Holt and Company and Co นะครับก็บอกว่า นักค้าเนี่ยคนที่ลงทุนในตลาดน้ำมันเขาก็คาดการณ์กันอยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ตามอิหร่านก็คงต้องตอบโต้กลับนะครับกรณีลอบสังหารนายพลกาเซมโซเลมานีเพียงแต่ไม่คิดฮะ คือ การตอบโต้มันต้องมีแน่แต่ไม่คิดว่าจะมามีการถล่มกองกำลังสหรัฐแบบนี้ตลาดก็ต้องกังวลกันละอ้าวถ้าเกิดอิหร่านมีการโจมตีแบบนี้แล้วอเมริกาจะทำยังไงจะตอบโต้กลับไปแบบไหนจากนี้ไปตลาดต้องรอดูอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยครับว่าการตอบโต้กลับของสหรัฐเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างส่วนราคาทองก็ไม่ต่างกันครับพุ่งไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ตอนเช้านะครับโดยราคาทองสปอตฮะขึ้นไปอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นราคาสูงสุดในรอบเกือบเจ็ดปีในขณะที่สัญญาฟิวเจอร์สทองคำเองครับในตลาดโคเม็กซ์ก็บวกไปเกิน หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากทองคำแล้วสินทรัพย์ปลอดภัยอื่นๆพวกค่าเงินเยนของญี่ปุ่นฮะก็มีแรงซื้อจนค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่ามากสุดในรอบสามเดือนเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าสุดท้ายก็ทยอยปรับลดลงมาเช่นเดียวกันครับ คือทองคำเองก็ขึ้นไปเกิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่ว่าช่วงสายที่ผ่านมาก็ลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยทั้งน้ำมันทั้งทองคำทั้งค่าเงินเยนที่บอกเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่าอาจจะมีผลบวกจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นไปแรงๆในช่วงเช้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการเกิดอาการย่อลงมาต่ำกว่าแนวสำคัญทั้งนั้นเลยตรงนี้เองก็ต้องมีการเอาไปวิเคราะห์ไปคาดการณ์กันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นครับคือความยืดเยื้อเนี่ยเรียกว่าอาจจะบานปลายฮะเพราะยังไงก็ตามอเมริกาคงต้องมีมาตรการตามหลังออกมาแน่นอนแต่ว่ามีการปรับตัวแบบนี้ก็ต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ยืนเหนือจุดสำคัญทำไมยังมีคนไม่มั่นใจกับเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่หรือเขากำลังมองอะไรอยู่นะครับ